สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะเดินไปซื้อผักที่ตลาดแม็กซิกันนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่เดินไป 15 นาทีค่ะ เราก็จะชื่นชอบมาจับจ่ายซื้อผักที่นี่มากๆเลยนะคะ เป็นตลาดเม็กซิกันค่ะที่เราสามารถหยิบเลือกแล้วก็ เอาไปชั่งค่ะ ก็ชอบนะคะ ชอบมาซื้อผักแบบนี้ และผักที่นี่ก็สดแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยนะคะ หอบกันไปแบบ หนักมากๆเลยค่ะ อย่าง แตงกวานะคะ ก็3ลูก1เหรียญ4ลูก1เหรียญ มะม่วงก็2ลูก1เหรียญอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีของที่ เราชอบมาซื้ออย่าง มะพร้าวก็มีนะคะ มะพร้าวนี่ก็เอาไปทำขนม เอาไปขูดทำขนมได้ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ พริกเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเอามาย่างแล้วก็ตำน้ำพริกหนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อเขาเยอะมากๆเลยก็คือ เนี่ยใช้แค่2เม็ดได้ถ้วย ได้น้ำพริกถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกเผ็ดพริก เผ็ดน้อยก็เลือกๆไป แล้วก็มีทามาเทียวนี้เป็นสำหรับเอามาทำซอสทาโก้นะคะ ก็จะคล้ายๆทงเทงบ้านเราแต่ว่าลูกจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็รสชาติก็จะคล้ายๆกับมะเขือเทศที่ยังไม่สุกค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องในไก่ตีนไก่ก็มีขายนะคะ ราคาก็โอเคเลย
Dos bolsas de 2 libras cada uno.
เขาตกแต่งหน้าเค้กได้สวยงามมากเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยซื้อไปชิมนะคะ เค้กร้านนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะลอง ซื้อไปชิมดูนะคะ เราก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ระหว่างทางก็หยุดไปหลายรอบเลยทีเดียว เพราะว่าของวันนี้ซื้อค่อนข้างที่จะมีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็ซื้อแตงกวา ซื้อมะม่วง ซื้อข้าวโพด แล้วก็ กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็มีแต่ของหนักๆ ไม่รู้ทำไมซื้อแต่ของหนักๆวันนี้ แล้วก็ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ อีก5นาที เดินมาเจอเห็ดค่ะ เฮ้อ เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ ไม่น่าจะกินได้ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ อากาศก็จะสลับสับเปลี่ยน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวอากาศเย็น บางวันก็อากาศ ดีมากๆค่ะ แต่วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ มาถึงตรงนี้ก็พักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า เมื่อยแขนมากเลยค่ะ มือเราเวลาหิ้วหนักๆมันจะเจ็บนิ้วนะคะ เหมือนโดนรั้งที่นิ้ว ก็ เดินไปอีกนิดนึงนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้ว ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะถึงแล้วนะคะ ก็ ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ